ดพี่น้อง อุ้ยหลายแห้ง อู้
เออ
ปลาเน้นๆจ้ะ มีแต่ปลาเลยเด้อนั่นน่ะ
ปาดมึง นี่ พี่น้อง
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่ม
อุ้ยเดี๋ยว
ปาดพี่น้อง อู้ ประวัติศาสตร์มุดทอ
แม่น
ครั้งแรกที่ได้หลายขนาดนี้
เอาเท่แล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แต่ป้าเต็มทอเลยแหละครับ <laughs> หมดทออีกแล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเอาปลาในทอบัดนี้ หลายแห้ง เป็นไดเฮ้ย
โอเคอยู่
ฮะ
โอเคอยู่
บ่ โอ้ย เดี๋ยวไปมันไกลๆครับพี่น้อง
พี่น้อง อุ้ยหลายแห้ง อู้
เออ
ปลาเน้นๆจ้ะ
ปาดมึง
มีแต่ปลาเลยเด้อนั่นน่ะ
นี่
อุ
โอ้ย้มึง
ย
โอ้ยมึง
จับอย่างเดียว
ตัวนี้
อุ้ยอยากสาเนาะ ไอ้อายจับ อู้มันหลายแห้งอ่ะ
กอดกันเลย
ปอบเลย
โอ้ย
ต้อง
บุฟเฟ่ป้าพี่น้อง
บุฟเฟ่ โอ้ย
มึงเนี่ยกรอบก็เลย
กรอบโหลดกรอบโหลด มันบื้นขึ้นมาทั้งผีเนาะ
เนี่ย
คันไล่คนละทางนี่โอ้จ้าเลย
บ่ไรบ่ได้
ไล่มันก็มาผีวะ เบิ่งยาง <laughs> อุ้ยเดี๋ยวยางเขาไปไกลๆเดี๋ยวไปทายมันอีก
เดี๋ยว เอาเบิ้ลก้นมึงนี้ หมดแล้ว
ปั่นไว้เลยปั่นไว้เลยเดี๋ยวมันอันนี้ลงมาหลุมอีก ปั่นไว้
มา
ไปพี่น้องไปคุณจ้ะ
โอ้โห พี่น้อง
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่ม
อุ้ยเดี๋ยว เอาไปเก็บไป
เขาไปอุ้ยตัวอวยติล่ะ
เออ
อุ้ย ข่อยก็เห็นบ่ชัดเด้อ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันสิลงไป
กรอบ
นี่
สัตว์เนี่ยบ่สัตว์เนี่ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสะท้อนแสงเนาะ
เนี่ย โอ้ย
อุ้ยนั่นรุดมือ
มันจะเดี๋ยว นี่ตักอยู่เลย
ไปทั่วไปบ่ได้เลย
นี่
เดี๋ยวก่อน
มา
เดี๋ยวทาก่อน ปาดกรอบ
คู่หนึ่งเอาไปบ่หมดเลย
จักแล้ว
ป่ะ ไป
มันเต็มไปเลย ถ้าแม่นสิจับข้างนี้ก็หันมาสิ คืออยู่แบบนี้
มา
และ <laughs> เดี๋ยวทางนี้เอาจับ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเห็นแน่บ่เห็นแน่เด้อพี่น้อง ข่อยต้องยืดเหยียดขาคันนั่งยองๆมันบ่ได้ อลังการงานป่า
มันมีสวิงเนาะ
เขาต้องย่างงมไปเรื่อยๆแม่นบ่บัดนี้ อุ้ย จับได้2 นาทีแต่ปลาโคตรเยอะอะ <laughs> โอ้ย น้ำมันบ่หลายเด้เธอ
บ่
มันต้องปั่นซะเอาอะ นี่มันมาพี่แล้ว
เดี๋ยว ไล่มันขึ้นมาพี่พี่กอกันเต็มเลย โขมา
ไปจังใดล่ะบัดนี้ <laughs> อลังการป่าทอ กระเป๋าไปจับมันเถอะ เพราะว่าปั่นปั่นแล้วก็ ไล่มันมา
ปั่นเทื่อละทอด
แต่สั่นมัน ต้องเฮ็ดจังซี่แหละ เพราะว่าขี้ดินมัน น้ำมันบ่ได้หลายแฮง
คอก็
อุ้ยตัวใหญ่ อย่าเต้นออกด้วย จับไปนำเต้นออกนำก็บ่เห็น อยากจับซอยอยู่พี่น้องแต่มันเป็นไปไม่ได้
อุ๊ย
ค่ะมันอยู่ในพื้นโล่งแจ้งแค่นี้แต่ตัวนี้มันตั้งกล้องก็บ่ได้ หลายแฮง สมพอเวลาเฮาเข้าไปเอาน้ำก้นเขามันหลายเนาะ
แม่น
มันยังหลายอะนะเขาจับบ่เบิด ทางพุ่นก็จะแฮง เวลามันแล่นไปทางพุ่นเฮาก็ไปลัดเอาทางพุ่น
เออนั่นแหละสิไปตอมแล้วนะ มาพี่คนไม่ยัง ตั้งหลาย
เอาเฮาสิไปได้ติ
ๆมาได้มาได้
จับเลยจ้ะอุ้ยแบบหลายแฮง
เดี๋ยว
หลายจัดอะพี่น้องต้องกอบเอาเพราะว่าเฮาไล่เพิ่นไปทางพุ่นเนาะเพิ่นก็เลยขึ้นไปพุ่นจ้ะ
ในน้ำนี่บ่แม่นน้อยเลย
แต่แม่นเพิ่นบกนี่โอ้ย แต่อันนี้เฮามันบ่ทันบกดี
เห็นบ่ล่ะ
บ่ค่อยเห็น เห็นแต่ตอนกอบ
อุ้ย
แต่ตอนนั้นมันบัง ข้อยต้องไปถ่ายฝั่งพุ่นบ่อุ้ยมันออกไปก็ยากเนาะ
แม่น
เดี๋ยวขออนุญาตย่างไปอีกก่อนจ้ะพี่น้อง อ่ะ นี่เบิ่งกันละ
มีแต่ปะ
หลายจัดอะ กรอบอย่างเดียว เยอะจัดจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวต้องออกไปเอาถุงที่ออกมาที่ใส่ถุงที่ออก
<laughs> หลายแห่งเต็มคู่แล้วนั่นนะ
มึง เต็มดีว่ะพี่น้อง ไปเจ้า
เดี๋ยวขอยับไปผลก่อนปาดพี่น้อง อู้ ประวัติศาสตร์มุดทอ
แม่น
<laughs> ครั้งแรกที่ได้หลายขนาดนี้
เอาเท่เลยได้บัดนี้เต็มคุ
เอ้า
เว้ย
ทายแน่บ่ทายแน่ได้จ้ะเพราะว่ามัน
แม่น
ยากลำบาก ระวังเฮียเฮียเฮีย เฮีย อุ้ยมันเฮีย เธอต้องเอาหยามาทางนี้น่ะ
อืม
อุ้ย เอเลนะแม่ออก
เต็มตาเลย
<laughs> แน่ ทิมก็ทิมไปเถอะ เอาเสือกมันมัดไว้
เดี๋ยวปัดไว้ก่อน เอา เอาขึ้น ถ่ายเอาไปป่งไว้ก่อนไม่ได้ป่งไว้นี่
เอาคอยถือบ่ได้ <laughs> ป้องไว้
พอเลย
จับ อุ้ยในกล่องเจ้าไอ้ในอันนี้เจ้ามันเป็นเม็ดเม็ดปิดเลย
เฮ้ย
ไฟสาย
เป็นเม็ดจะเลย
เออมันเป็นเม็ดมันเป็นเงาเออ
มา
นั่นล่ะจับบัดนี้ ปิดเลยจับเลยอ้าย
กดไปได้
กรอบ ประกอบ จวด ประกอบไปหมองขางคู่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
อย่างมันผุ่งไปลงน้ำ
อีพ่อเอ้ย มาดื้อขวัญเอ้ยมาพอแบบ สองถังสีเลยมื้อนี้
<laughs>
มึง นี่
โอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ฝากพี่น้องมาแต่
แม่นปีใหม่
มาปีใหม่ พอดีเลย
อุ้ย ดูที่ต้มอยู่ก็เต็มอยู่ นี่
โอ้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 อย่าดีดมามันสิถือกล้อง
อี
อย่าดีด
อุ้ย มีแต่ป่าเลยบ่แม่นขี้ต้มเลยนี่ บ่แม่นกำขี้ต้มใส่ขู่เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเขาก็รู้กัน ตอนเขาไปล้างพุ่นละ
โอ้ย
ดากกับเปื้อนหมดเลยนี่ตอนนี้
โอ้ย อะไรดัก
<laughs>
พูด
กรอบ
ไม่สุภาพเลย
โอ้
ดักแล้ววะ
ดากก็คือดากตัว
ตูด
<laughs> มา
เอาให้หมดก่อน ทางนี้ รุดนี่ขี้ตม พร้อม
ดูแล้วเมื่อวานก็กระจกเอาในขี้ต้มนะจังมันได้หลายเออ
อยู่บ่ถึงเด้อบัดนี้
เออระวังเหียได้นั่นมัดดีๆได้
มัดดีอยู่
เหียห้องให้เลยเด้
ง่ายก่อน ง่ายมั้งก่อน
คนก็แฮงแต่น้อย
ดีนะทอไง เป็นจังบุญ
ถ้าท่อน้อยก็เข้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> บ่เข้า เราต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่า
แม่น
สิเข้าได้หรือบ่ได้
อู้นี่
นี่น้องนี่บ่นี่ดินี่ดิตัวหนึ่งเออ
ปลาตีน เฮ้ย
หมดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้อุ้ยหลาย ส่ำนี้กะ
ยังเห็น
เฮาสิรอให้มันแห้งก่อนเฮาสิไปจับเอาอีก
อีกซะ
เจ้าสิไปสาคนเดียวเจ้านะเขาบ่เข้าไปแล้วเด้
นะ
มันเข้ายาก
พอก่อนนะ
อืม
ลงไว้เนาะ
แม่น
เอา
เจ้าไปจับในซอกๆนั่นมาก่อนนะเต็มอยู่นะ
เดี๋ยว
นี่ก็สิให้อ้ายจับไปเลยเด้อค่ะ
ลงบวก
ป้าข่อยเด้อป้า
ลงบวกคุยก่อนนอนต้ม
<laughs> แตกดีคักเด้อ <laughs> นั่นเด้ตัวหนึ่งเออ แต่คันแม่นเพิ่นเป็นต้มเฮาสิย่างยากกว่านี้อีกเด้ คานเอาเลย ในนี่หลายกว่าในนั้นนะ เพราะว่าในนั้นมันสิหลายกว่าในนี่เด้
หลายในนี่ก็หลายมันนี่แหละ
จะปลาหลุด
มึงอยู่หลังร้อยเต็ม
ลอยกระจู
โอ้ตัวใหญ่
คันแบบได้เอาสวิงมาแค่เนี้ยเนาะ
เนาะ
ตักเอาเลย
เดี๋ยวมืออื่น
มือหลังก่อน มืออื่นเปลี่ยนเสื้อผ้ามาลุยไหม
กัน เขาบ่มาก่อน
บ่มีไผมาเอาดอก เป็นโชคดีของเราที่เรามาพ้อหม้องที่เพิ่นยังบ่ทันได้เอาเนาะพี่น้องก็เลยได้หลายแหน่ ปูนทอนผุนมันยังไตเต็มอยู่ที่เจ้าขามมาพู้นเด้
พูดเลย
เห็นบ่หลายเลยนั่นน่ะ
มีแต่ทางหลายๆ
แม่น นั่งจกเอาจกเอาเลยจ้ะพี่น้องหลายแฮง จักหลายบ่หลายเบิ่งแต่ช่วง ที่เฮาถ่ายตอนเพิ่นไล่เพิ่นขึ้นโคกเนาะ <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย หลายคักหลายแหน่หลายโพดหลายโพย
ยกลงไปแม่นป่า
บ่าวก็กอบเอากอบเอาบังแน่อันนี้แน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่แคบเฮาบ่สามารถที่สิถ่ายให้เห็นได้แบบว่าชัดแจ้งได้เนาะ แล้วก็บวกกับมันเป็นเวลากลางวันแล้วก็แสงสะท้อนนำแน่จ้ะ ก็อาจสิบ่ค่อยชัดปานใด ปลาให้อ้ายเพิ่น นำเอาผู้เดียวก่อนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าปลาหลายแฮงจ้ะสาวกนิกา
ออกไปทางข้างนอก
บ่ได้เข้าไปนำสิออกไปถ่าข้างนอก แต่ว่าปลานี่ได้ประมาณ2ถังสีพู้นล่ะพี่น้อง มันๆจ้ะเดี๋ยวค่ะไปสรุปคลิปกันอีกรอบนึงค่ะ ให้อ้ายเพิ่นคุมเอาอยู่ในนั้นล่ะ
มาประคอง
แม่น หลายแฮง
ปวดหลายปวด
อยู่อย่างลึกเด้อพี่น้อง ไกลเติบ
มัน ขนาดเอามือคมลงซื่อๆเนี่ยมีแต่ปะ
ก็พอมันฝังอยู่ในขี้ตมอ่ะ
เนียน อู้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 นี่
อย่าล้มเด้ <laughs> ล้มก็บ่เป็นหยังดอก
ขุอย่าลม โอ้นั่นออกจ่อย
มาเด้อพอแล้วว่า
เต็มคุเดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> ยังบ่ทันพออยู่ติ เดี๋ยวแล้ววะ
เอาอีกครั้งหนึ่ง
นั่งท่าโดนละได้นี่
ถังหนึ่งก่อน
เบิ่งพี่น้อง อุ้ย บ่แม่นน้อยเด้อค่ะนี่เต็มถุงยกก็บ่โทน เหลือในคู่อีก
เดี๋ยวไปเฮือนบ่ได้
เดี๋ยวมันสิหาไปเฮือนบ่หมด
อู้
ออกมาก็ยากได้หม้องนี้มันขี้ตม ไฟก็จะเห็นหุงบ่ดุ
อุ้ยเจ้า เอามารับหน่อยจ้า
<laughs>
มาหับในตี้ละ
เดี๋ยวดูโอ้ยเต็มคุอีหลีน่ะ
เต็มขู่เลยปะ แต่จังหวัดคุ้มเลย
สองขู่พี่น้อง โอ้ยขอสิเอาไปเฮือนได้ติ เอาออกมา
โอ้
ยกไอ้ยกถงแล้วก็ถือขู่เบิ่งหน้า
ยกจังหวัดยกบ่ได้
หน้ากระหม่อมปัน ปะตะคุยหน่อยเล่นขี้ตุ้ม ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปคลิปกันอยู่บ้านพุ่นละเนาะ
หามองล่างก็
มันต้องล้าง
เนียนนั่นเป็นล่างนี่ซะ
หอดเหือนละพี่น้อง มาหอดหน้า
นี่กูสว่าง
อันนี้เต็มขู่ที่สอง
อุ้ย
เทหลุด เอ้ย โหดโอ้ <laughs> ซ้ายนี่
เอามาบ่หมด
เทหมูมันออกมานำแต่มันเต้นออกแล้ว
เดี๋ยว ล้างตู้ก่อน
เอามาบ่เหมิดค่ะ ตำนี้ก็พ่อแห้งละ
เอานั่นเอาคืนเอาคืน นั่นป้า
ล้างล็อตแรกก่อน
อืม
10 โลพู้นแล้วนี่เนาะ
เออ
คู่ละประมาณ5 โล6 โล
โอ้ งามจัด
ไปเบิ่งพอก่อน
เดี๋ยว เหมือนยัง
หมดแล้ว
เอา
ป้าบ่มีขี้ขเหงื่อเนาะโอ้ยฟงใจ พี่น้อง คักแน่
คัก
โอ้ยเอาเทใส่ตัวนั้นบัดนี้ เทคู่แรกก่อน
น่ะ
เท โอ้
อืม
เก็บใส่เอา โคตรโอ้ เยอะมาก อันนี้คู่แรกเนาะ
รอบแรก
รอบแรกปลาคอหลายเด้รอบสองก็สิหลายอยู่
อุ้ย หายนะ
เอ้ย นี่ อันนี้รอบแรก จ้า
อู้รอบนี้หลายเลย
รอบแรกหลาย
มึง
ปลาคอตัวใหญ่เลย
อู้ เออ
อลังการงานสร้าง
อู้ มึง
โอ้ย
มึง เออ ประวัติศาสตร์ต้องจารึก
ประวัติศาสตร์มุดทอ
แม่น
ได้ปลาหลายขนาดนี้ ครั้งแรกเลย พี่กายเอาแต่ในนาลุงเนาะได้หลายจะสีได้สองถังสีแต่ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
แม่น แม่น
ตัวใหญ่ตัวงาม ปลาคออยู่ข้างล่างมาเต้นปลาคอกับหลายเศษอยู่ ตัวนี้เลี้ยวเห็นแต่ปลาเข็ง ไป เอาไปใส่ใส่ล่ะ
เอาไปไว้ไม่ถูกก่อน
ขูแดง ตัวนี้ปลาคอหลาย เพราะว่าปลาคอเพิ่นบื้นขึ้นไปโขกเนาะตอนแรก
แม่น อู้
ใส่สองคู่ ถ้าใส่ตัวนี้ก็สิหล่นเนาะจ้ะก็เลยแบ่งเป็นสองคู่
แม่น
เหลือคู่ <laughs> โอ้โหมานคัก สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจากทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมหมานยางแห้งเลย บ่ได้เอิ้นว่าจับดอกกอบเอากอบเอา
กรอบเอา
<laughs> ลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้เสมอมาเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะมื้อนี้หมานแห้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อุ้ยเกือบกะละมังหน่อยแท้
หลายบ่หลายเนาะแน่กะว่าแต่มันสิบ่เต็ม้
อุ ย กะละมังไหม
เทออกอีกจะค่อยเลือกปลาคอออกก็ได้ดอก
ฮะ
ทอเดียวเลยนี่
อืม
โอ้ยหล่น
น่ะ เห็นบัวบอกว่าหล่นหล่นหล่น
โอ้ยพี่น้องเต็มกะละมังเอหลี นี่ของแท้
ของแท้เลย
จัง
จังบอบักสัง
<laughs> อุ้ยนี่คือว่าป่า
เออ
เฮ้ยหลายค่ะ เดี๋ยวเหลือกปลาคอออกหลายอยู่